อร่อยไปเลยปูอัดพ่อ หืม ขนมหวานกะทิถั่วดำแม่แล้วก็มาปูอัดพ่อแน่ <laughs> เออพ่อทำให้อ่ะ นี่ครับ อ่ะ อร่อยครับ ประมาณฉีกให้ประมาณ หกเจ็ด เส้นแล้ว กินไม่หยุดเลย <laughs> กินได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ ขอให้แมวผมอิ่มพอ <laughs> มีปัญญาเลี้ยงแค่นี้ แมวกินได้ก็แสดงว่ากินได้ คนกินได้แสดงว่าแมวกินได้ คิดแค่นั้น <laughs> ฝากกด Subscribe ทั้งใน Facebook ใน YouTube ด้วยนะครับ จะได้มีค่าขนมมาซื้ออาหารครับ ขอบคุณครับ